สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พี่กบพาชมแปลง <coughs> ของพี่กบนะฮะที่ล็อกของกบชายน้ำแต่จุดนี้พี่กบลงเนี่ยที่เห็นตรงนี้ก็คือ มูซังคิงนะครับ เพื่อนๆครับ อันนี้ให้ดูต้นนี้นะฮะ <coughs> เดี๋ยว จะวิเคราะห์ให้เพื่อนๆดูนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีแตกยอดมาแล้วนะฮะ นะครับ สังเกตดู ประคบประหงมดูแลเขาอยู่นะฮะต้นนี้ จริงๆแล้วก็ ตอนแรกตั้งใจจะไม่เอาลงตรงนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ พอเอาลงดูแลมาตรงนี้ประมาณสัก2 เดือนแล้วนะฮะ เป็นต้น พันธุ์ซื้อมาต้นละ100 150แล้วก็กว่าจะได้ลงแปลงก็ ทิ้งไว้นะฮะพี่กบเอามาทิ้งไว้ ตั้งไว้เนี่ยนาน นานพอสมควรเสร็จแล้ว นะ เอาไปลง เขาเรียกว่าอะไรลงตะกร้าก่อน พี่กบเอาไปปลูกลงตะกร้ากระถางนะฮะตะกร้าใหญ่ครับ ตะกร้าใหญ่ๆครับ เสร็จแล้ว นะครับพอ อยากจะลงอยากจะปลูกตรงนี้เพิ่มเมื่อก่อนตรงนี้ยังไม่ปลูกนะฮะ อยากจะปลูกเพิ่มก็เลยเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ได้นะ ก็เลยตัดสินใจเอา มูซังคิงต้นนี้นะครับมูซังคิงเนี่ยมาลงนะครับ ก็ย้ายจากตะกร้านะครับมาลงตรงนี้นะเพื่อนๆครับอันนี้คือก็คือเป็น ที่มาของต้นนี้ครับ มันเป็นแบบนี้เพราะว่า มันผ่านการเรียกว่ากระบวนการที่เอามาปลูกเนี่ยมันหลายขั้นตอนมากนะครับเพื่อนๆก็จะมองเห็นนะอันนี้ก็คือกิ่งแห้งนะครับ กิ่งแห้ง นะฮะแต่สังเกตดูเพื่อนครับสังเกตดูตรงนี้นะฮะ อันนี้มียอดเริ่มมีแตกยอดมานะครับ แต่นี่คือ ทุเรียนไม่สมบูรณ์นะครับเพื่อนๆครับเป็นทุเรียนที่ไม่สมบูรณ์ ไม่ใช่ว่าเราจะเอาโชว์แต่ทุเรียนสวยๆมาโชว์นะครับแต่วันนี้อยากจะพาเพื่อนๆว่า ทุเรียนแบบนี้ที่พี่กบปลูกก็มีเหมือนกันนะครับ ก็ใช้อาหารพืชจุลธาตุแคลเซียมโบรอนทางใบส่วนทางดินก็ใช้สารปรับปรุงดิน นะฮะ ยิปซัม นะครับแล้วก็ล่าสุดก็เพิ่งใส่ สารเร่งรากเข้าไป ต้นนี้ก็เริ่มมานะฮะเริ่มเห็นอาการความเปลี่ยนแปลงมาก็คือมียอด มาแบบนี้ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีสวนไหนบ้างที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ นะของพี่กบก็มีต้นนี้ต้นเดียวนะฮะที่อาการค่อนข้างที่จะสาหัสพอสมควร ทุเรียนที่เขาป่วยอาการคืออ่อนแอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กหรือต้นใหญ่ก็ตามเนี่ย จากการที่กบได้ศึกษาเนาะศึกษาหลายช่องทางนะครับ ก็ทราบว่าสังเกตนะง่ายๆเลยแน่ๆเลยใบ เห็นไหมเพื่อนๆครับ ใบมาแบบนี้ไม่เป็นคู่นะครับ ไม่มาเป็นคู่นะครับ ใบเล็กนะฮะใบเล็กใบไม่ดีเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับก็เกิดจากการที่ปัญหาที่กล่าวมาเมื่อเบื้องต้นนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือเอามาดูแลว่าพี่กบจะดูแลเขานะทำให้เขาเกิดการเจริญเติบโตดีนะฮะอาจจะทำได้แค่ไหนอย่างไรนะครับเพื่อนๆครับต้นนี้มูซังคิยังอยู่ในป่ากล้วยนะครับ มีต้นเดียวที่อยู่ในป่ากล้วยนะครับเพื่อนๆครับ ส่วนถัดไปนู้นนะฮะอันนั้นคือ กบชายน้ำนะ เป็นแถวเลยกบชายน้ำนะครับเดี๋ยวพี่กบจะพูดถึงตัวมูซังคิงต้นนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวพี่กบจะพาไปดูกบชายน้ำต้นเหล่านั้นด้วยนะครับ เพื่อเปรียบเทียบกันนะครับ อันนี้เพิ่งลงได้ในแปลงในล็อกตรงนี้ได้ประมาณสัก 4-5 เดือนนะฮะประมาณไม่น่าจะเกิน 5 เดือนนะครับนะฮะตอนแรกก็คือเขาไม่ไปไหนมาไหนเลยเขาอยู่อย่างเงี้ยแหละ แต่ตอนนี้ก็เริ่มเห็นว่าใบนะยอดเริ่มมีแตกยอดเริ่มมีมาแบบนี้แล้วก็ลักษณะการมีปลายกิ่งแห้งแบบนี้นะครับ ปลายกิ่งแห้งแบบนี้นะ จริงๆแล้วจากพี่กบได้ศึกษานะครับ หลายๆนะฮะช่องทางเนี่ยนะครับ ก็ทราบว่าโรคตัวหนึ่งนะเรียกว่าโรคก้านธูปนะก้านธูปนะครับเพื่อนๆครับ ก้านธูปเนี่ยหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า die back นะ die back ก็คือเป็นการค่อยๆตายจากปลายกิ่งนะครับ ค่อยๆนะครับ ขยับเข้ามาที่ต้นที่กิ่งแล้วก็มาที่ต้นนะครับ แล้วก็ค่อยยืนตาย จนบ้านเราจะรู้จักกันก็คือชื่อของก้านธูปนะครับโรคก้านธูปนั่นเองนะครับ ซึ่งภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า die back die ก็แปลว่าตาย back ก็คือตายย้อนกลับมานะครับ จากปลายกิ่งมายังโคนกิ่งแบบนี้นะครับ อันนี้คือปัญหานะครับก้านธูปนะครับนะที่พี่กบวิเคราะห์นะ หรืออาจจะเป็นปัญหาจากฟูซาเรียมนะโรคเป็นลักษณะแบบนี้มันมีอยู่2อย่างก็คือ ไม่ก้านธูปก็ฟูซาเรียมนะครับคนละตัวนะครับ แต่ลักษณะคล้ายๆกันนะเพื่อนๆครับ เชื้อฟูซาเรียมเนี่ยก็มีส่วนที่ทำให้ทุเรียนตายได้ทั้งต้นเลยนะครับ อันนี้ก็จากการได้ศึกษานะครับมา แต่ว่าไอการตายแบบก้านธูปแบบนี้นะฮะ ที่พี่กบได้ เรียนรู้มานะได้รู้จักก็คือ จากเชื้อรานะเชื้อโรคนะฮะ ที่ชื่อว่า Lasiodiplodia นะครับ Lasiodiplodia นะซึ่งเป็นเชื้อราเชื้อโรคที่ทำลายทุเรียนนะฮะค่อนข้างมีส่วน มากที่สุดนะฮะไม่แพ้กับเชื้อไฟทอปธอรา ซึ่งเขาบอกเชื้อตัวนี้นะมันเป็นเชื้อที่มาได้ทั้งนะหลายช่องทางทางดินทางอากาศนะครับ มาจากทางแมลงด้วยนะโอ้นะถือว่ามันมาได้ ทั่วทิศทั่วทางเลยนะเป็นเชื้อที่ผมว่ามันป้องกันยากที่สุดแล้วนะ Lasiodiplodia นะครับเชื้อนี้นะครับเป็นต้นเหตุเป็นเชื้อต้นเหตุที่ทำให้ทุเรียนเรียกว่าเปลือกแตกยางไหล เปลือกแตกยางไหลนะครับ แล้วก็ก้านธูปเนี่ยเป็นต้นนะครับ มันก็สาเหตุมาจากการที่ทุเรียนนะก็เรียกว่าท่อน้ำเลี้ยงท่อน้ำท่ออาหารเนี่ยนะครับถูกอุดตัน นะครับ เหมือนเส้นเลือดของเรานะเส้นเลือดอุดตันอะไรประมาณนั้นน่ะคือเทียบเคียงนะเปรียบเทียบนะฮะ ถ้าเวลาเส้นเลือดของคนอุดตันนะฮะ นะถ้าเป็นหัวใจก็เส้นเลือดหัวใจตีบ ถ้าเกิดในสมองก็เส้นเลือดไปเกิดในสมองก็เรียกเส้นเลือดในสมองตีบ ก็มีโอกาสนะฮะเรียกว่า สมองนะฮะเรียกว่าเส้นเลือดแตกในสมองนะครับหรือหัวใจก็เส้นเลือดนะครับตีบหัวใจก็เป็นโรคหัวใจสุดท้ายก็ เดสมอเร่ <laughs> เดทไปนะครับเพราะฉะนั้นทุเรียนเหมือนกันนะฮะถ้ามันมีนะครับเส้น ท่อน้ำท่อลำเลียงท่อน้ำท่ออาหารเนี่ยเกิดการถูกตีบตันนะครับมันก็ไม่สามารถส่งอาหารไปเลี้ยงปลายกิ่ง นะ สุดท้ายมันก็ไปตันตรงไหนนะครับ มันก็ได้แค่นั้นส่วนที่เลยไปก็ไม่ถูกการเอาอาหารเนี้ย ส่งไปเลี้ยงนะครับที่ปลายกิ่งปลายยอดนะครับไปไม่ได้ มันก็เลยกลายเป็น ปัญหาก็คือ ทุเรียนก็ยอดนะครับค่อยๆแห้งนะฮะปลายกิ่งก็ค่อยๆแห้งก็ค่อยตายนะครับก็จนเป็นลักษณะของโรคก้านธูปนั่นเองซึ่งหลายๆคนก็อาจจะบอกว่าเป็นโรค เป็นอะไรเพี้ยจักจั่นฝอยอะไรต่างๆจริงๆไม่ใช่นะครับ นะส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเลยส่วนใหญ่จะเป็นตัวนี้เลยครับโรคก้านธูปนั่นเองเพื่อนๆครับอันนี้พี่กบนะก็ อยากจะ มา ทำคลิปให้เพื่อนๆวิเคราะห์ดูนะใครที่มีความรู้นะครับมากเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ก็ คอมเมนต์ได้นะว่าพี่กบพูดจริงไหมน่าเป็นไปได้ไหมนะครับ สิ่งที่ ถ้าทุเรียนเราเนี่ยนะครับ ไม่เป็นโรคเนี่ยนะครับ มาดูตรงนี้แล้วกันนะฮะก็คือปัญหาของทุเรียนนะมีอยู่สองเรื่องแน่ๆเลย ที่เป็นปัญหา โดยหลักๆปัญหาแรกก็คือโรคพืช ปัญหาแรกเลยนะโรคของพืชเองนะฮะอย่างที่พูดถึงเมื่อสักครู่นี้ก็คือโรค ก้านธูปโรคฟูซาเรียมโรค ไฟทอปธอร่าอะไรต่างๆเชื้อโรคโคนเน่านะรากเน่าโคนเน่าเนี่ยนะเชื้อจากเชื้อไฟทอปธอร่าเนี่ยนะครับ แล้วก็โรคอื่นๆนะครับในทุเรียนมีเยอะนะครับเป็นเชื้อโรคที่มาจาก ธรรมชาตินะครับแล้วก็มาทำลายนะต้นทุเรียนหรือเป็นเชื้อบางตัวอย่างฟูซาเรียมเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเชื้อที่อยู่ในต้นเลยนะครับอยู่ในรากอยู่ในต้นพร้อมที่จะระเบิดต้นเมื่อไหร่นะได้ทันทีทันใดนะทำให้ทุเรียนตายแบบฉับพลันได้เลยนะฟูซาเรียม แล้วก็โรค พวก เปลือกแตกยางไหลโรคหลายๆโรคนั่นเองนะคือเชื้อโรคโรคของพืชนะเหมือนโรคของคนนะเพื่อนๆครับความหมายก็คือเหมือนกัน ทุเรียนหรือพืชเนี่ยก็มีโรคของเขานะครับเป็นโรคของพืชนะครับ ส่วนปัญหาอีกที่2ก็คือปัญหาแมลงเพลี้ยนะครับเรียกศัตรูพืชนะครับ นี่คือปัญหาตัวที่2นะฮะโดยเฉพาะศัตรูพืชที่เป็นกลุ่มของเพลี้ยของแมลงนะครับเพลี้ยก็มีเพลี้ยหลายอย่างมากเลยนะครับเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยไฟเพลี้ยแป้งนะโอ้โหเยอะแยะมากนะครับไรแดงนะฮะอะไรต่ออะไรมากมายเลยอันนี้คือศัตรูพืชครับ เพราะฉะนั้น2ตัวนี้นะฮะมีผลทำให้ทุเรียนเรานะบางทีเราใช้ธาตุอาหารดีมากเลยนะครับใช้ปุ๋ยใช้ยาโอเคนะครับเราใช้แต่ว่าปัญหาคือ มันมีปัญหา2เรื่องโรคของพืชนะฮะ2ก็คือเรื่องของแมลงเพราะฉะนั้นไอ้2ตัวนี้นะฮะทำให้ทุเรียนนะอย่างต้นนี้ของพี่กบก็คือทุเรียนเป็นโรคนะครับ บวกกับเวลามันเป็นโรคแล้วฮะมันก็อ่อนแอนะฮะภูมิต้านทานอ่อนแอเวลาแตกยอดแตกอะไรมาก็ไปเจอแมลงอีกนะครับเจอเพี้ยนะเจอเพี้ยแป้งเพี้ยไฟเพี้ยจักจั่นฝอยนะฮะเข้ามาแป๊บเดียวมันก็มากินยอดอ่อนกิน ยอด แตกมาใหม่นะครับก็ทำให้ทุเรียนไปไม่ได้เดินต่อไปไม่ได้อุปสรรค ในการเจริญเติบโตของเขามีปัญหามากเลยกว่าเขาจะโตกว่าเขาจะออกลูก ออกผลออกดอกออกผลเพราะฉะนั้นปัญหาเหล่านี้นะถ้าเรานะครับไม่เข้าใจมันนะครับ เราจะ มีเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายมีภาระค่าใช้จ่ายหรือสุดท้ายทำทุเรียนแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะเราไม่เข้าใจ2เรื่องนี้ นะฮะ ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการการดูแลนะครับไม่เกี่ยวเรื่องการให้ธาตุอาหารนะฮะให้ปุ๋ยให้ยา ให้ปุ๋ยให้น้ำ นะครับการดูแลปรับโครงสร้างของดินนะครับทำยังไงให้ดินนะไม่เป็นกรดนะครับ การให้ปุ๋ยต่างๆการให้ ธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมได้ครบถ้วนนะครับอันนั้นก็อีกปัญหาหนึ่งนะฮะแต่ไอ้แค่ปัญหา2เรื่องนี้คือเรื่องของโรคพืชและก็ แมลงศัตรูพืชเนี่ย แค่2ตัวนี้นะถ้าเราไม่เข้าใจเพื่อนๆครับถ้าเราไม่เรียนรู้นะครับ เราอาจจะปลูกทุเรียนไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับ คืออาศัยโชคอาศัยเขาเรียกว่าการบางอย่างเนี่ยเราเชื่อนะครับ คนขาย ยานะฮะไม่ว่าเป็นยาโรคพืชหรือยาแมลงอะไรต่างๆนะฮะเราอาศัยอย่างเดียวนะฮะบางครั้งมันเป็นต้นทุนที่เขาแนะนำอะไรมาเราก็ใช้ใช้ใช้ สุดท้ายนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เรา ไม่เคยแก้ปัญหาโรคพืชได้เลยปัญหาแมลงได้เลย แมลงก็ดื้อยานะเวียนไปเวียนมาแล้วก็ไอการใช้ยาต่างๆเนี่ยปัญหากลุ่มยาต่างๆเนี่ยก็มีความจำเป็นต้องเรียนรู้นะครับหลายๆอย่างนะฮะถ้าเราไม่เรียนรู้เลยเราก็ถูกร้านขายยานะครับ ยัดเยียดยาให้เราโดยที่ไม่ตอบโจทย์ไม่ตรงปัญหาที่เราเจอนะฮะ ไม่ตรงนะฮะที่เราต้องการแก้ปัญหาเพราะนั้นเราก็จะมีแต่เสียเงินกับเสียเงินอย่างเดียวนะครับอย่างต้นนี้พี่กบต้องตั้งใจนะปลูกมาเพื่อเรียนรู้แล้วก็อยากจะดูว่าพี่กบจะทำทุเรียนต้นนี้ให้สมบูรณ์ได้ไหมนะครับถ้าได้ก็บอกว่าได้นะครับ ผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงก็จะทำคลิปให้เพื่อนๆดูต่อไปเรื่อยๆว่าไอตัวมูซังคิงของพี่กบต้นนี้นะครับ มันจะโอเคแค่ไหนอย่างไรนะครับ นะ ฮะก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวพี่กบก่อนช่วงท้ายนี้ก็จะพาไปชมนะครับ ต้น กบชายน้ำอยู่ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับ กบชายน้ำเนี่ยฮะ พี่กบก็ปลูกมาได้ประมาณสัก ตั้งแต่เดือนมิถุนาปี65นะเพื่อนๆลองไล่เวลาแล้วกันนะครับพี่กบไม่ได้คำนวณวัน มิถุนา65ตอนนี้ก็เดือนธันวา66นะครับ นะก็หลายเดือนแล้วนะ10กว่าเดือนแล้วนะครับ ปีกว่าแล้วนะครับเพื่อนๆครับนะฮะเป็นการเอามาปลูกเนี่ยต้นพันธุ์เล็กนะไม่ใช่ต้นพันธุ์ใหญ่นะฮะต้นพันธุ์เล็กๆเลยนะครับ สูงประมาณสักฟุตเดียวนะฮะก็ เอามาปลูกตรงนี้นะฮะกบชายน้ำเนี่ยนะครับ ตอนนี้สังเกตดูเขามาค่อนข้าง ดีอยู่นะครับ ปัญหาเรื่องของ ที่เกิดก็คือแน่นอนเลยปัญหาเรื่องแมลงนะครับ ส่วนปัญหาโรคพืชเนี่ยนะครับยังไม่เจอนะครับยังไม่เจออะไรนะก็จะมีเรื่องของต้นนี้นะฮะต้นนี้ก็จะมีนะครับ มีใบนะฮะใบออกเหลืองๆแบบนี้นะครับมีบ้างนะแต่ว่าเป็นใบเหลืองที่อยู่โคนใบนะฮะอยู่คือปลายกิ่งไม่เป็นไรนะปลายกิ่งเนี้ยนะปลายไม่เป็นไรแต่ว่าตรงโคนเนี่ยจะมีใบเหลืองแบบนี้อันนี้พี่กบไม่รู้จริงๆนะว่าเป็นสาเหตุเพราะว่าขาดธาตุอาหารอะไรหรือเปล่าต้นนี้นะครับ เฉพาะต้นนี้ที่ดูเนี่ยเห็นว่านะมีปัญหาก็คือต้นนี้นะครับ ส่วนปลายมาเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับ ใบใหม่เขามาดีนะครับเขามาโอเคอยู่นะครับ นี่ฮะ อันนี้คือต้นกบชายน้ำต้นที่1นะครับ สูงอยู่ประมาณสัก2เมตรแล้วนะครับ ประมาณสัก2เมตรนะครับ ปลูกมาเมื่อเดือนมิถุนาปี665ตอนนี้เดือนธันวาปี66นะก็ นะครับ เนี่ยเพิ่ง ใบเพิ่งเพสลาดนะครับ เพิ่งแตกยอดมาแล้วก็ ในอีกหน่อยก็ใบต้นนี้ก็น่าจะเขียวเข้มต่อไปนะครับ ถือว่า โอเคอยู่พอใจอยู่นะเพื่อนครับ กบชายน้ำเป็นทุเรียนที่มัน พูดง่ายๆเลยนะฮะมันไม่สวยเหมือนหมอนทองนะครับ เป็นสายเบญจพรรณเนี่ย มันได้ขนาดนี้ก็ถือว่าพอใจแล้วนะครับเพื่อนครับ นี่ฮะ อ่ะทีนี้ไปดูอีกต้นต่อไปนะฮะ พี่กบพามาดูต้นนี้ นี่ ต้นนี้ปัญหาใบเหลืองๆเมื่อสักครู่นี้ไม่มีนะครับ ส่องดูแล้วไม่มีนะครับ นะฮะแตกยอดกำลังแตกยอดมานะครับ แน่นอนปัญหาก็คือปัญหาพวกแมลงนะครับ ที่เราจะต้องป้องกันดูแลนะฮะปัญหาเรื่องโรคพืช ดูแล้วต้นนี้ไม่มีปัญหานะครับ ไม่มีปัญหาโรคพืชนะครับ นะฮะ มองไม่เห็นด้วยสายตา แต่ว่า ดูยอดดูอะไรต่างๆแล้วนะครับ ถามว่าใบมีใบเหลืองไหมนะฮะก็จะเห็นมีอยู่บ้างนะมีแต่ว่า ก็เป็น เขาเรียกว่าหน้านี้หน้าแล้งเนาะอาจจะโดนเรื่องของแสงแดดนะครับมากนะบางครั้งแดดแรงมากก็มีปัญหาทำให้ใบนะ ใบออกเป็นเหลืองได้เหมือนกัน แต่โดยรวมๆแล้วนะครับ ทุเรียนต้นนี้ใบสวยนะครับ เอามาดูกิ่งนะครับ พาเพื่อนมาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะ ทุเรียนเนี่ยนะถ้าเขาสมบูรณ์เนี่ยนะครับ เรียกว่าการแยกกิ่งนะแยกใบนะซ้ายขวาเนี่ยเขาก็จะมีมาเรื่อยๆแบบนี้นะฮะมาเรื่อยๆเลยนะฮะ นะมาอย่างเงี้ยนะกิ่งซ้ายขวาเลยมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมอ่ะดูกิ่งอื่นนะครับ กิ่งนี้นะครับ เหมือนกันนะครับเขาก็จะมาแบบนี้เขาไม่คือสลับกันเลยนะฮะซ้ายขวาเห็นไหมเพื่อนๆครับใบมีมาซ้ายขวาแล้วตอนนี้เริ่มมีกิ่งเขาเรียกว่าแตกยอดมาแตกยอดข้างขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆครับ อันนี้คือทุเรียนที่สมบูรณ์นะครับ เขาก็จะมาแบบนี้เลยนะฮะมาซ้ายขวาเลยนะครับ เป็นใบคู่ๆมาเลยนะมันเป็นลักษณะแบบคู่ๆเข้ามานะครับ ถ้าดูดีๆนะครับ นี่ฮะนี่ครับเขาเป็นกิ่งขึ้นมานะแล้วก็ จะเห็นเพื่อนจะสังเกตเห็นนะ มียอดนะฮะข้างๆเนี่ยแตกมาด้วยนะครับ มีใบไม่พอมีกิ่งข้างแตกมาอีกนะกิ่งซ้อนกิ่งขึ้นเรื่อยๆนะฮะจากนี้กิ่งนะไหลลงไปนะเนี่ยประกบตัดปลายกิ่งตรงนี้นะแต่ก็เนี่ยกิ่งนี้คือกิ่งล่างนะครับ นี่คือกิ่งล่างนะเพื่อนๆนะนี่คือกิ่งล่างนะแล้วเขาก็แตกนะฮะแตกกิ่งล่างกระจายมานะเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมฮะเขาแตกกิ่งแผ่ซ้ายขวานะ ซ้ายขวามาเรื่อยๆเลย พอมาถึงนี้แล้วเราก็จะมาดูกิ่งแยกมาดูทางนี้ ก็จะมีซ้ายขวาของเขามาอีกนะ อันนี้คือความสมบูรณ์นะครับ ของธาตุอาหารที่เราใช้นะครับ ทุเรียนได้รับธาตุอาหารที่ดีนะเพื่อนๆนะอันนี้คือ อยากจะสื่อให้เพื่อนๆดูว่าต้นนี้ก็พอใจนะครับ นะกบชายน้ำเนี่ยไม่ใช่ ว่าเป็นทุเรียนที่ปลูกง่ายนะครับ เพราะมันเป็นเบญจพรรณนะครับ มันทรงอะไรไม่สวยนะ มันไม่เหมือนปลูกหมอนทองหมอนทองเนี่ยมันจะเห็นทรงสวยและเติบโตค่อนข้างชัดเจน ต้นนี้พี่กบปลูกนะ พี่กบปลูก ต้นพันธุ์สูงแค่ประมาณฟุตเดียวเท่านั้นเองนะครับถ้าเพื่อนๆเคยดูคลิปย้อนหลังนะครับ ลองเข้าไปย้อนดูนะกบชายน้ำของพี่กบนะครับ ลองไปดูวันที่ปลูกนะฮะแรก ๆ เลยว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะฝากคลิปฝากลิงก์นะฮะใต้คลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ฮะตอนนี้ก็สูงอยู่ประมาณ2 เมตรแล้วครับเพื่อนๆครับ ประมาณสัก2 เมตรนะเพื่อนๆครับ อันนี้ก็คือปัญหาที่เราเจอก็คือปัญหาพวกเพลี้ยหนอนนะครับ กินใบ เท่านั้นเองนะครับ ส่วนปัญหาเรื่องของ โรคพืชนะต้นนี้ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โคนก็ โตนะครับ ใบก็โอเคเขียวเข้มนะครับ สวยอยู่นะฮะถือว่าสวยอยู่นะครับ อันนี้คือนะครับ ทุเรียนต้นที่2นะครับ ไปดูต้นที่3คือต้นต่อไปนี้นะครับ นี่นะครับ ต้นนี้ก็กำลังแตกยอดเลยเพื่อนๆครับกำลังแตกยอดเลย นะเพื่อนๆดูนะฮะนี่แตกยอดเต็มเลยนะครับ หมายความว่าระบบรากอะไรต่างๆเขาเดินได้ดีมากเลย ทุเรียนเนี่ยนะครับเพื่อนๆครับหน้าแล้งเนี่ยถ้าเราดูแลดีนะครับ เขาจะเติบโตได้ดีหน้านี้ ถ้าเรารักษาพวกแมลงได้นะครับ พวกเพลี้ยพวกแมลงพวกหนอนอะไรได้นะทุเรียนจะโตหน้านี้มากนะครับ อย่าให้น้ำเขาอย่าให้ขาดน้ำนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ในส่วนของพี่กบเนี่ยแปลงกบชายน้ำพี่กบ ไม่ได้ เขาเรียกว่าทำรังนะคุมโคนทุเรียนนะฮะแต่พี่กบจะก่อนหน้านั้นปลูกคุณนายตื่นสายแล้วก็ คลุมต่อมาพอเริ่มมีหญ้านะครับ พี่กบก็เลยเลี้ยงหญ้าไว้แบบนี้นะเพื่อนครับ นะทางดินพี่กบให้ความสำคัญมากที่สุดเลยนะครับ ก็คือใช้การบำรุงดินนะครับ ดูแลเรื่องความเป็น pH ของดินนะความเป็นกรดนะครับของดินนะแล้วก็ช่วยเรื่องของ การ ใส่พวก อินทรีย์วัตถุนะครับแล้วก็ปุ๋ยก็จะเป็นกลุ่มของสารปรับปรุงดินนะฮะที่มีอินทรีย์วัตถุนะครับ ก็คือใช้สารปรับปรุงดินของฮีโร่นะครับเป็นหลักเลยนะครับ ช่วยบำรุงดินเป็นหลักเลย ส่วนทางใบใช้อาหารพืชจุลธาตุแคลเซียมโบรอน แล้วก็มียาแมลงนะครับ บางตัวนะฮะไม่ได้เน้นมากมายนะฮะเรื่องแมลงเนี่ยเพราะผม มีปัญหาก็ ไม่สะดวกมากนะครับบางทีก็พ่นยาแมลงเนี่ยไม่ค่อยได้ต่อเนื่องอะไรมากมายนะปัญหาเลยอาจจะมีหนอนมีแมลงเข้ามาแต่ก็ยังอยู่ได้นะเห็นเพื่อนๆเห็นไหมผมใช้น้อยมากเลยแต่ทุเรียนเขาแข็งแรงเวลามีความแข็งแรงทุเรียนแข็งแรงเนี่ย ต้นเนี่ยนะครับ เขาจะต่อต้านแมลงพอสมควรนะครับ แต่ยังไงก็อย่ามั่นใจนะครับเราต้องป้องกันไว้นะถ้าเพื่อนๆนะครับเหมือนกันนะครับ ป้องกันไว้นะแมลงเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะมีหลากหลายนะครับ อันนี้คือกบชายน้ำนะต้นที่3นะครับ ไปดูนะกบชายน้ำต้นที่4นะครับวันนี้จะให้ดูแค่4ต้นนะครับ นี่ต้นนี้ก็กำลังแตกยอดมาเลยเพื่อนๆครับ นี่ฮะเขากำลังโตเลยนะฮะแตกยอดเต็มต้นเลยนะ เนี่ยเต็มต้นเลยนี่ยอดมาดีมากเลยนะครับ ก็ดูแลเขานะครับนี่นะ ดูนะฮะ ยอดมาแบบนี้เลยนะครับกบชายน้ำใบจะไม่โตนะเหมือนหมอนทองนะครับ ใบเขาเล็กๆแบบนี้นะครับแต่ก็พอใจมากๆเลยนะฮะ ต้นนี้นะครับก็แน่นอนนะก็ต้องระวังเรื่องของโรคแมลงนะเรื่องของแมลงเรื่องของเพลี้ยนะครับส่วนโรคพืชเหมือนกันต้นนี้ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรมากนะครับ นะก็ให้น้ำนะครับให้ดูแลเขาเรียกว่า ทางดินนะครับเน้นทางดินมากนะเป็นหลักแล้วก็ทางใบก็ใช้อาหารพืชนะครับจุลธาตุธาตุอาหารของฮีโร่นะครับเป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็แคลเซียมโบรอนนะ ก็ได้ ประมาณนี้เนาะวันนี้พี่กบก็อาจจะทำคลิปยาวนิดนึงแต่ก็มาเล่าสู่กันฟังว่าทำทุเรียนนะครับ สิ่งที่พี่กบได้สัมผัสได้เจออะไรต่างๆนะเจอมากเลยก็คือปัญหาทุเรียนเป็นโรคนะครับ แล้วก็ปัญหาแมลงนะศัตรูพืชอยู่ในสวนทุเรียนแต่ละท่านนะครับซึ่ง เกษตรกรส่วนใหญ่ก็ใช้ ตามท้องตลาดนะฮะจากการแนะนำของร้านปุ๋ยร้านยา นะซึ่ง ตรงนั้นก็ไม่ผิดหรอกครับเพราะเราไม่มีความรู้แต่ว่าจะดีกว่าไหมถ้าเรานะครับ มาเรียนรู้เรื่องเหล่านี้นะครับการใช้นะครับทำยังไงให้ทุเรียนนะฮะ นะแก้ปัญหาทุเรียนเป็นโรคได้นะครับทราบสาเหตุของมันนะครับว่าปัญหาโรคเหล่านี้นะครับต้นตอสาเหตุของมันมาจากไหนนะครับแล้วแมลงเพลี้ยหนอนอะไรต่างๆมันมีวิธีไหนบ้างนะครับที่เรานะฮะจะป้องกันได้โดยที่เรามีองค์ความรู้นะครับในการที่จะแก้ปัญหาเหล่านั้นนะครับเพื่อนๆครับส่วนนะฮะการ ดูแลโดยการใช้ธาตุอาหารต่างๆนะครับผมว่าเพื่อนๆตรงนี้ไม่น่าเป็นห่วงนะฮะผมว่าหลายๆท่านก็มีนะครับช่องทางมีแนวทางของตัวเองอยู่แล้วนะครับทำ ต่างๆนะครับ ก็ จึง พูดคุยนะครับกับเพื่อนๆไว้ในวันนี้ประมาณนี้นะครับ ใครมีอะไรดีๆนะครับ หรือมีแนวทางอะไรที่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับพี่กบยังไงก็นะคอมเมนต์นะครับเปิดช่องนะคอมเมนต์ไว้อยู่นะครับ ก็ มีอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ ยินดีนะฮะรับฟังนะครับ ข้อคิดเห็นของท่านทุกคนนะครับ วันนี้ก็ขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ